เจ๊อ้วนหอยใหญ่กระทะร้อนโหยคุณคะกลิ่นหอมมาแต่ไกลเลยอะ อยากรู้เรื่องน้ำสต๊อกค่ะที่ใส่ไปในหอยตอนผสมก่อนทอด
ตัวนี้ครับ
ค่ะ
จะขึ้นเป็นลอนอย่างเงี้ย
โหขึ้นเป็นลอนอย่างนี้เลยนะคะ
ตัวนี้ทำให้นุ่มทำให้กรอบ
ค่ะ
มีรสชาติ
ร้านตงยีหอยทอดยอดแหลม นี่ คุณดูความฟูครับเป็นไงโอ้โห ฟูจริงกรอบแน่ๆนี่คือแป้งที่ใส่น้ำแข็งไปแล้ว
ใช่ครับ
อันนี้มันมีผลอย่างมากเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้องให้เย็นเลย
ต้องเย็นครับ
ไอ้เทคนิคในการใส่น้ำแข็งเนี่ยเราคิดค้นเองหรือว่ายังไงครับ
เป็นสูตรของอากงค่ะ
เป็นสูตรอากงมาตั้งแต่แรกแล้วนะฮะซึ่งมันเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งที่แบบว่าเป็นเอกลักษณ์ของร้านเราเลยนี่
คุณขาหอยทอดในเล็กอยากรู้เรื่องน้ำจิ้มทำไมถึงใส่สับปะรดลงไปด้วย
เพื่อให้ความเปรี้ยวมันกลมกล่อม